เป็นยังไงคะเพื่อนๆ หลังจากที่ทำครัว น้ำมันกระดงกระดอนนะคะ กระเด็นกระดอน เราก็ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า น้ำอุ่น และก็น้ำยาล้างจานค่ะ ไปหนึ่งครั้ง แล้วครั้งที่สองก็น้ำอุ่น ผสมน้ำยาล้างจาน ผสมด้วย น้ำ น้ำส้มสายชู แล้วรอบที่สามก็เอาน้ำ เอาผ้า ผสมผ้านะคะ ผ้า
Giovanni Castagni
น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะ น้ำอุ่นนั่นแหละ
Da anni
น้ำอุ่นแต่ที่ยุโรปเขาจะมีน้ำ
una comunità spirituale a Montevecchia, in provincia di Lecco,
อุ่นน้ำเย็นเลยนะ เราก็ไม่ต้องต้มนะคะ
un'associazione caritatevole che tra le tante cose si dedica all'assistenza dei malati.
แล้วก็จะมาทำความสะอาดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะ มาตามด้วยรอบสุดท้ายด้วยผ้า ผ้าที่เราเอาเช็ดช้อนเช็ดจาน เพราะเราเช็ดรอบ
Nell'ottobre del duemilaventuno Giovanni Castagni si era candidato a sindaco di Montevecchia, proprio nel nome dell'etica e della benevolenza.
นี้แล้วเราก็จะเอาไป ซักนะคะ เราก็จะไม่เอามาเช็ดช้อนเช็ด จานแล้วค่ะแล้วเราก็ จะมา เช็ดเห็นไหมคะเพื่อนๆมาดูสิ เห็นไหมคะ เช็ดเตาของเราเห็นไหมคะ เช็ดเตาของเรา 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 เห็นไหมคะ แล้วอันนี้เราก็ต้องทำเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เก็บงานอีกครั้ง
Oggi quest'uomo, che professava valori di generosità e vitalità, è indagato per falso e circonvenzione di incapace.
หนึ่งค่ะ นี่นะคะยาเฟื้อยไปเลยนะคะ แล้วก็กลับอีกรอบนึงค่ะ
Secondo l'accusa avrebbe intascato il patrimonio, oltre un milione e duecentomila euro, di un'anziana pensionata, malata terminale, che si era rivolta alla sua associazione.
แล้วก็เช็ดตรงนี้นะ คะ ด้วยผ้าสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Sapete che c'è una signora dentro?
ก็จะแห้งสะอาดดีแล้วเห็นไหมคะ จับไปไหนลูบไปตรงไหนก็ไม่มีสกปรกแล้วค่ะ
Infatti, secondo le accuse della Procura di Milano, Giovanni Castagni, al fine di procurarsi vantaggio, formava un testamento olografo falso, riferibile all'anziana donna appena scomparsa, con il quale Castagni veniva nominato erede universale della signora.
เห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะ ไหนเรา มาเช็คสิ ผ่านเลยค่ะไม่มีคราบมันเลยเห็น ไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ไม่มีคราบมันเลยค่ะ
Salve.
สะอาดแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์
Giovanni
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามสุกัญญาด้วยนะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปสุกัญญาจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทำนะคะ หนึ่ง คุณสามีจะไม่บ่น สอง ครัวของเราก็จะสะอาด ปราศจากกลิ่นเหม็นหรือน้ำมัน สกปรกทำให้มีคราบแบคทีเรียนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างสะอาดเอี่ยมอ่อง ดูสิคะเพื่อนๆ ไม่ติดเลยค่ะ เห็นไหมคะ อังเค เห็นไหมคะ อังเค ชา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 
Beneficiario di assegni bancari emessi.